สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ มีคนเขาอยากทักหาคุณในตอนนี้เวลานี้ เขาเป็นใครอ่ะอยากทักหาคุณ แล้วทำไมเขาไม่ทัก แล้วเขาจะทักหาคุณไหม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ เขาอยากทักหาคุณ ทำไมเขาไม่ทัก เขาเป็นใคร ทำไม เราจะเกิดอะไรขึ้น เรามาดูสถานการณ์ความรักคุณตอนนี้เป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร ความรักของคุณ สัจธรรม ความรักคือความทุกข์ แล้วคุณเข้าใจ ซึ่งสัจธรรมความจริง มีทุกข์ มีสุข มีดี มีร้าย ที่ผ่านมาแล้วคุณเคยผิดหวัง ความรัก พระพิฆเนศ ลังเล คุณมีความลังเล ความรัก พระศิวะ คุณจะเจอคู่ที่ดีในอนาคต พระแม่ธรณี ความรักของคุณ คุณ แล้วไพ่บอกว่าคุณปรารถนาคนรักความรักที่ดีที่เหมาะสมที่ดีเพียบพร้อมเหมาะสมสมบูรณ์แบบที่ดีสำหรับคุณ ทำให้คุณลังเล หรือความรักคุณคบกันเป็นเพื่อน คุณมีเสน่ห์ยังลังเล ความรักคุณจะเจอคู่ที่ดี ที่คอยส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือคุณให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองเพราะคนรักความรักคู่รัก เพราะตัวคุณเองอะ ความรักต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความเหมาะสม ใช้เวลา เพราะพระแม่ธรณีหนักแน่นเด็ดเดี่ยวอดทน ใช้เวลาในการคบกันเราให้มั่นใจ แน่ใจคุณถึงจะมีความรักมีคนรักแต่งงาน ใช้ชีวิตคู่ ต้องต้องดีพร้อมเหมาะสม เมื่อใช้เวลาเมื่อถึงเวลาคุณจะเจอในอนาคตหรือตอนนี้บางคนบางท่านคุณก็เจอคนรักเพียงแต่คุณลังเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจ ปรารถนาความรักที่ดีพร้อมเพราะคุณเคยผิดหวังมาก่อนในความรัก ที่ผ่านมาแล้วในอนาคตคุณจะเจอ คู่ที่ดี ที่มีฐานะ มีฐานะทัศนคติมี ที่ที่เพียบพร้อมที่จะดูแลคุณได้ช่วยเหลือคุณได้ส่งเสริมสนับสนุน ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองเพราะคนรัก แล้วเป็นอย่างไร พระราหู ความรักที่ยังคาดเดาได้ยาก เคยผิดหวัง แล้วคุณคิดว่าจะไม่เจอ ไม่มี ไม่สมหวัง คุณจะพบจะเจอคู่รักที่ดี พยายามซ้ำ พระแม่โพสพ คนรักที่ดี หยิบยื่นรักดีๆให้คุณจนคนอื่นอิจฉาคุณ ตอนนี้ทุกข์วิตกกังวล ความรักที่แตกต่างไกลห่าง อ้อนวอนร้องขอ คนที่นิ่ง หรือคุณมีคนที่คุณรอคอย ที่นิ่งที่ไกลที่ห่างที่แตกต่าง ทำให้คุณ วิตกกังวลเพราะเขา และคุณจะเจอคู่ที่ดีหรือไม่ คนที่คุณน่ะผิดหวังเสียใจ แต่ด้วยความมั่นใจของคุณ ว่าคุณคิดตัดสินใจจะเลือกใครอ่ะ ต้องใช้เวลา แล้วคุณก็ใช้เวลาก่อน ที่จะคบ รอให้มั่นใจความรักคุณต้องมาพร้อม ฐานะ ทางการเงิน การงานมั่นคง ต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน เพื่ออนาคตที่ดีในอนาคต เพื่อครอบครัวความมั่นคงอ่ะ ให้คุณแน่ใจ เมื่อคุณมั่นใจแน่ใจแล้ว คนคนนั้นคือคนที่ใช่ มีคนมาให้คุณเลือก หยิบยื่นรักดีๆให้คุณ แล้วคุณเข้าใจถึงความรักแล้ว เพราะบางคนบางท่านคุณก็เคยผิดหวังกับความรักมาก่อน เจ็บปวดมากอะ เสีย เสียใจ ทำร้ายจิตใจคุณมาก ดูความรักที่ซับซ้อน ความรักที่คาดเดาได้ยาก มองไม่เห็นแสงสว่าง ความทุกข์ แต่คุณจะเจอคู่ที่ดีในอนาคต หรือไม่คุณน่ะเจอคู่อยู่ในปัจจุบันนี้ แต่ด้วยความลังเลไม่แน่ใจ เมื่อใช้เวลา คุณก็จะสมหวังเลือกคนรักที่ดี ที่เหมาะสมที่ดีพร้อมสำหรับคุณได้ แล้วในหัวข้อ หัวข้อ ใครอยากทักหาคุณ มีคนอยากทักหาคุณ เขาเป็นใคร มีคนมารักมาชอบคุณ พร้อมที่จะหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ หรือเป็นคนที่ไกลที่ห่างที่ทำให้คุณทุกข์อะ ที่เขาอยากทักหาคุณเรามาดูเขาเป็นใคร ใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คนที่เขาอยากทักหาคุณ ความรักคุณอยู่ที่ตัวคุณเลือกอะ ให้แน่ใจมั่นใจ มีคนอยากทักหาคุณ ในตอนนี้เวลานี้เขาเป็นใคร คนที่คุณกับเขาขัดแย้ง หรือคิดคนละแบบคนละอย่าง หรือบางคนบางท่านถึงทะเลาะเบาะแว้งกัน ความขัดแย้งความไม่เข้าใจกัน คิดคนละแบบคนละอย่าง คนที่เอาแต่ใจ รักตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองไม่สนใจใคร ตอนนี้เขาคุยกับตัวเขาแล้ว เขาอยากทักหาคุณ อยากพูดอยากคุย แล้วเขาจะทำอย่างไร คนที่คุณกับเขาดูจะไม่ค่อยเข้าใจกัน เขาเอาแต่ใจ เขาไม่สนใจคุณ คนที่นิ่ง ที่ไกล ที่ห่าง ที่แตกต่าง ตอนนี้เขาอยากทักหาคุณแล้ว ความรักที่ยังไม่เข้าใจกัน ใกล้หมดเวลา ความเหงา ความเศร้า ความรักที่ ที่มองไม่เห็นแสงสว่าง ความรักที่ดู ดูเศร้าๆ ดูไม่ ไม่สมหวังได้อะ ตอนนี้เขาอยากทักหาคุณ ร่วมยินดี เขา เขาอยากทักหาคุณ เขาจะยินดีกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเลือกเขาหรือไม่เลือกเขา หรือคุณคิดคุณชอบคุณทำอะไร เขาจะยินดีกับคุณ และเขาก็อยากให้ทุกคนมาร่วมยินดีกับคุณกับเขาแต่งงาน ความรักความเข้าใจ สำเร็จสมหวัง คุณ คุณยังมีอิทธิพลต่อหัวใจเขา คนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกันน่ะ ความรักที่หันหลังให้กัน ความรักที่ไม่ ไม่เข้าใจกันน่ะ ดูมืดมืดเศร้าเศร้าเหงาเหงาสายเปย์ แล้วเขาจะมาทุ่มเทให้คุณด้วยอะ นำความรักความสิ่งที่ดีมาให้คุณ ให้คุณมีความสุขกายสบายใจ หยิบยื่นรักดีๆ ความ สายเปย์ ในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณต้องการ ถ้าเขาจะทำทุ่มเทให้คุณ มอบความรักที่ดี เขาอยากทักหาคุณ แล้วเขาจะทำอย่างไร เขาจะทักไหม คิดอย่างไรอีก ทนได้ด้วยกัน เขาว่าคุณกับเขา คุณทนได้กับเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะดีจะร้าย คุณทนกับเขาได้ คุณอะ ไม่ว่าจะขัดแย้ง คุณก็ห่วงใยเขา ทนกับเขาได้ แต่เขาเอาแต่ใจ เชื่อมั่นในตัวเอง หลงตัวเอง ไม่สนใจคุณ ตอนนี้เขาอยากทักหาคุณ อยากพูด อยากคุย แล้วเขารู้แล้วอะ เขาคุยกับตัวเขา เขาว่าคุณน่ะดีกับเขา ทนได้กับเขา ห่วงใยเขาแกล้ง ความรักนี้เหมือนถูกแกล้ง เป็นอุปสรรคปัญหา ต้องไกลต้องห่าง หรือเป็นคนที่ชอบแกล้งชอบอำคุณ รักชอบก็พูดอีกแบบอีกอย่าง พูดไม่ตรงกับใจ ดูเหมือนเขาเอาแต่ใจหลงรักตัว เอาแต่ใจตัวเองนิ่ง ไม่สนใจคุณ ที่จริงเขารัก เขาสนใจคุณ คิดถึงคุณ เขาอยากทักหาคุณ แต่เขาแกล้งคุณ แต่ความรักนี้เหมือนถูกแกล้ง เขารู้แล้วว่าคุณดีกับเขา ขึ้นโรงขึ้นศาล เขาจะมาพูดคุยไกล่เกลี่ย ให้คุณเข้าใจเขานำความยุติธรรมมาให้คุณ เขากำลังปรึกษาเพื่อนคนรอบข้างหรือผู้รู้ เพื่อหาทางออกจากความรักที่ไม่เข้าใจกัน ดูหันหลัง ดู ความหม่นมัวหมองหม่น อึมครึมในความรักนี้ เขากำลังปรึกษา ปรึกษาเพื่อนคนรอบข้างผู้รู้ เพื่อจะนำความยุติธรรมมาให้คุณ และเขาต้องการความยุติธรรม เราคิดอย่างไร หลงไหลหลงเสน่ห์เมารัก เขารักคุณมาก แต่เขาไม่รู้จะทำอย่างไร รักหลงไหลคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขา แล้วเขาอยากเปิดเผยให้ทุกคนรู้ แล้วให้เหมือนอยากแต่งงานกับคุณ ความสมหวังมีทุกคนมาร่วมยินดี แล้วเขา เขารักคุณ แล้วไม่รู้จะทำอย่างไร อยู่ในความรัก ความเมารัก แต่เขาไม่ว่าคุณจะคิด คุณจะเป็นอย่างไร จะทำอะไร เขาก็จะยินดีกับคุณ หวังดีกับคุณ รักคุณมาก แล้วทำอย่างไร สรุป แรกพบศพหน้า รอที่จะพบเจอคุณ รอ รอวันเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม แล้วจะมาทุ่มเทให้คุณ เขาจะเป็นสายเปย์ให้คุณ หรือเป็นคนที่คุณมอบรัก มอบความรัก ความอดทน สิ่งดีๆให้เขา แล้วเขาจะมาทุ่มเท เที่ยวเทศกาล ในเทศกาลที่จะถึงนี้ ไม่ว่าเท ในเทศกาลเขาจะมาทักหาคุณ ในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่ง ช่วงเทศกาล แล้วเขาอยากเดินทางท่องเที่ยวมาหาคุณเดินทางไปกับคุณอยู่ใกล้คุณมีความสุข คุณกับเขาเคยท่องเที่ยวไปด้วยกัน เที่ยวเทศกาลด้วยกัน พูดคุยเข้าใจ เขามีความสุขแล้วคุณทนได้กับเขา ดีกับเขา ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขคุณก็จะอยู่เคียงข้างเขา เขาอยากทักหาคุณ เขาเข้าใจตัวเขาแล้วว่าเขา รักคุณ คิดถึงคุณ คุณดีกับเขา แล้วเขากำลัง ตอนนี้นะนำความยุติธรรม พูดคุยไกล่เกลี่ยให้คุณเข้าใจ ปรึกษา กำลังปรึกษาผู้รู้ แล้วหลงรัก หลงเสน่ห์คุณมาก เพียงแต่รอ เขาอยากทักหาคุณ แต่ก็รอ รอที่จะพบชบหน้าคุณ รอที่จะได้เจอ ว่า เวลาที่เหมาะสมอ่ะ จะมาสายเปย์อ่ะ ทุ่มเทให้คุณให้ได้ความรักที่สำเร็จสมหวัง รอก่อน ยังรอ ยังคอยคิดเวลา หรือในเทศกาลนี้เขาจะทักหาคุณ เขาจะมาหาคุณ เพราะ เหมือนความรักอ่ะ เหมือนถูกแกล้งอ่ะ ไม่สำเร็จสมหวังได้ดังที่คิดที่ต้องการ หรือชอบแกล้ง เขาอยากทักหาคุณ แล้วเขาจะทักหาคุณ คนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ขัดแย้งกัน หรือทะเลาะเบาะแว้ง แล้วเรามาดูว่าตอนนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไร คนที่เขาอยากทักหาคุณ เขารอ ยังรอเวลาที่เหมาะสม รอที่จะได้พบ แล้ว ชีวิตเขาเป็นอย่างไร หน้าที่การงานการเงิน คิดอย่างไรจะทำอย่างไร ตอนนี้ดูเขาวิตกกังวล พระอสุรินราหู ยังมีภาระหน้าที่ที่เขาต้องแก้ไข ต้องรับผิดชอบ หน้าที่การงานที่ดูอึดอัดวิตกกังวลอ่ะ อยู่ อยู่ในราหูความมืดความทุกข์ปัญหาให้แก้ไข มีปัญหา ความวุ่นวายใจ ความผิดหวัง หรือความรักอยู่ในความผิดหวัง ความไม่เข้าใจกัน ด้วยตัวเขาเองผิดหวังเสียใจกับความรักหรือทุกข์ หรือไม่เขากำลังทุกข์กันระหว่างคุณกับเขาอ่ะ เพราะราหูมองไม่เห็นแสงสว่าง หนุมาน คิดเรื่องความรัก แต่เขาเป็นคนที่กล้า กล้าได้กล้าเสีย ชอบความท้าทาย เชื่อมั่นในตัวเอง ตัวเขาเองอ่ะ ไม่สนใจความรู้สึกของใคร พระแม่อุมา เขาไม่ยอมแพ้ พัฒนาปรับปรุงตัวเขา พระแม่อุมากล้าลุยกล้าเสี่ยง เปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาตัวเขาเพื่อความสำเร็จสมหวังมุ่งหวังตั้งใจ ไม่ว่าชีวิตหน้าที่การงานการเงินเขาต้องประสบผลสำเร็จต้องได้ดังที่คิดที่ต้องการ ด้วย ด้วยความอดทนของเขาก่อนน่ะ ต้องเก่งกล้าแกร่งกล้าหาญ พัฒนาเรียนรู้ศึกษา เพื่อความสำเร็จ ตอนนี้พัฒนาตัวเขา มั่นคง ท้าวเวสสุวรรณ ดูชีวิตเขาจะมั่นคง มีโชค มีลาภ ความสุข ความสำเร็จสมหวัง แต่ต้องเหน็ดเหนื่อยก่อน หรือเขาต้องผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ก่อน ชีวิตเขาจะมั่นคง ท้าวเวสสุวรรณ ความอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเงินทอง การงานที่มั่นคง มีโชค มีลาภ มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับแก่ผู้คนรอบข้าง เหน็ดเหนื่อยก่อน แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาต่อสู้ เอาชนะอุปสรรค มุ่งมั่นตั้งใจ ชีวิตจะต้องมั่นคง สำเร็จสมหวัง ความรักก็ที่มั่นคง ต้องเผชิญ เอาชนะอุปสรรค แล้วอย่างไรอีก เทพธิดาแมงป่องอ่ะ ชีวิตเขาตัวเขา กว่าจะสำเร็จสมหวัง เหมือนมีอุปสรรคมากมายก่อน ในที่สุดก็สมหวังได้ หรือที่ผ่านมาเขาต้องเอาชนะอุปสรรค ใช้ความมานะพยายาม จนให้เขาเข้าถึงถึงสัจธรรมชีวิต ให้เขาเรียนรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมอ่ะ เหมือนเกิดมาชดใช้กรรมเก่า โดยเฉพาะเรื่องความรัก เคยผิดหวัง ถูกทำร้ายจิตใจ เสียใจ แล้วเขาเข้าใจ ทำให้เขาเข้าใจ สัจธรรมชีวิตปล่อยวาง เรียนรู้มั่นคง สำเร็จสมหวังในอนาคต อันนี้ก็คู่กันอะ อยู่ในห้วงแห่งความปัญหาเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไรอะ การงานการเงินมีอุปสรรคก่อน ต้องใช้ความมานะพยายามอะ ถึงไม่มีอุปสรรค ต้องใช้ความมานะพยายามอดทนใช้เวลา ถึงจะสำเร็จสมหวัง ด้วยความไม่ยอมแพ้ของเขา แล้วเขาเป็นคนที่มีเหมือนนักปฏิรูปเปลี่ยนแปลงแบบแผนเก่าๆ เพื่อเข้าไปก้าวไปสู่ความทันสมัย ความก้าวหน้า แล้วอย่างไร เทพพระอังคาร เหมือนเขาต้องต่อสู้ อันนี้ก็ต้องต่อสู้แข่งขันเอาชนะความวิริยะอุตสาหะ เพื่อความสำเร็จสมหวังมั่นคงอยู่อนาคต นะชีวิตเขาจะมั่นคง ดูเขาธรรมดา ดูไม่ ดูไม่เหมือนจะไม่ประสบผลสำเร็จ มีแต่ปัญหา ที่สุดชีวิตเขาจะมั่นคง สำเร็จสมหวังพยายามซ้ำรออยู่ ด้วยตัวเขาเองที่ไม่ยอมแพ้ และด้วยความไม่ประมาทของเขา ด้วยพละกำลังความสามารถ เอาชนะอุปสรรค บรรลุเป้าหมาย ความสำเร็จสมหวังรออยู่ พระเพลิง เขาต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ เยือกเย็นค่อยคิดค่อยแก้ด้วยความสุขุมอะ พระเพลิง เหมือนต้องใจเย็นๆ อย่าไม่ใจร้อนวู่วามบุ่มบาม แล้วเขาก็มีพลังของความใจร้อน แต่เขาต้องใช้ความสุขุม เยือกเย็น ค่อยคิดค่อยแก้ไข ก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วพบกับความมั่นคง ดูในตอนนี้เขาจะ ช่วงเวลาที่ต้องเหน็ดเหนื่อย แล้วทำให้เขาอยากทักหาคุณ แต่เขายัง ยังไม่สมหวัง ยังไม่สมบูรณ์แบบในชีวิตเขาอะต้องเพียบพร้อม ต้องดีพร้อม แล้วเขาจะทักหาคุณ แล้วเขาคิดถึงคุณ แล้วเขารู้ว่าคุณดีกับเขา คุณทนได้กับเขา แล้วอย่างไร ความสุขในที่สุดเขาก็พบน่ะ เทพสุข ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สำเร็จสมหวัง ในทุกๆด้าน ไม่ว่าการงาน การเงิน ความรัก อยู่ในห้วงแห่งความรัก ความรัก เขาเป็นความรักที่ส่งเสริมสนับสนุนให้ชีวิตคุณ หรือ หรือคุณอ่ะ จะสนับสนุนให้ชีวิตเขาเจริญรุ่งเรือง คนรอบข้างยอมรับ รอบข้างตัวเขายอมรับคุณ แล้วรอบข้างตัว คุณยอมรับเขาได้ ห้วงแห่งความรัก ตอนนี้เขารัก รักคุณ ห้วงแห่งความรัก มีความรัก พบรัก แล้วเขาก็จะสำเร็จสมหวัง แล้วสรุป ท้าววิรุฬหก อันนี้เขาเป็นหลักให้กับทุกคน มีความเป็นผู้นำ เป็นที่พึ่งที่ปรึกษา เหน็ดเหนื่อย อันนี้ย้ำซ้ำอ่ะ ตัวเขาต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องเอาชนะอุปสรรคหรือผิดหวัง ผิดพลาดเสียใจที่เจอที่พบเจออยู่ในตอนนี้ เพราะเป็นเพราะตัวเขาเองคิดผิดหลงผิดตัดสินใจผิด ทำให้พบกับความอุปสรรคปัญหา ทำให้เขา เหมือนหัวใจแข็งแกร่ง รักเกียรติรักศักดิ์ศรี แล้วก็จะสำเร็จสมหวังเพราะตัวเขาเอง และเขาเป็นที่พึ่งให้คนอื่น คนรอบข้างได้ เป็นที่พึ่ง ชีวิตเขาและเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่น คนรอบข้าง ครอบครัว เขาจะทักหาคุณ แล้วเขาอยากทักหาคุณ แล้วความรักเขาอ่ะ เหมือนยังไม่สมหวัง ความรักแต่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ พร้อมที่จะพบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงในชีวิต สถานการณ์ชีวิตเขา แล้วเรามาดูว่า เขา เขาอยากทักหาคุณ แล้วเขาคิดอย่างไร แล้วถ้าบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร เรามาดูความคิดความรู้สึกเขา เขาอยากทักหาคุณ อยากบอกคุณว่า บางทีเราอาจแยกจากกันดีกว่า ที่ต้องไกลต้องห่างแยกจากกันน่ะ ดี ดีกว่าที่อยู่ใกล้กัน ทำให้เขาเข้าใจ เพราะอยู่ใกล้กันแล้วขัดแย้งไม่เข้าใจกัน แยกจากกัน ทำให้เขาเข้าใจ เขารู้หัวใจเขา ว่าเขารักคุณคิดถึงคุณอยากพูดอยากคุย ปรับความเข้าใจกับคุณ เขาบอกว่าเขาจะดำเนินการเร็วๆนี้ ได้โปรดเชื่อในตัวเขา เขาจะทักหาคุณ เขาจะมาหาคุณ เขาจะดำเนินการเร็วๆนี้ เขาบอกว่าให้คุณเชื่อใจเขาได้ โปรดเชื่อใจเขาด้วย ฉันขอโทษที่ทำให้ทุกอย่างยุ่งวุ่นวาย คุณสมควรได้รับ ได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ชีวิตคุณควรดีกว่านี้ เขาขอโทษที่เขาทำผิดไป มันเป็นพลังงานของความไม่เข้าใจ ความขัดแย้ง เขารู้ใจเขาแล้ว นี่ออกมาเอง บอกว่า ฉันรักคุณมาก ไม่ว่าอะไรก็ตาม เขารักคุณ ไม่ว่าจะนานเพียงไร ไม่ว่าจะไกลจะห่าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าเขารักคุณมาก ไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้น ใต้สำรับบอกว่า ฉันรู้ว่าฉันทำให้คุณเจ็บ และเขาไม่อยากทำร้ายคุณอีก เขาอยากบอกคุณ แล้วเรามาดูเขาจะทำอย่างไร ความคิดความรู้สึกเขา คิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับคุณ จะทำอย่างไรกับความรักนี้กับคุณ ตัวเขาเอง ใจอ่อน ใจละลายแล้ว รักคุณมาก คิดถึงคุณมาก ในตอนนี้ อยากให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง เข้าใจกัน เขาบอกว่าเขาจะเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้คุณ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณอะ เป็นร่มไม้ เป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วเขาบอกว่าคุณกับเขาแต่งงานกันแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง มั่นคง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับคนรอบข้าง เป็นครอบครัวที่อบอุ่นอะ ร่มเย็น เขารักคุณ ตอนนี้ประสาททราย เขาวิตกกังวล ความรักนี้เปราะบางพร้อมที่จะพังได้ตลอดเวลา ในตอนนี้ ทำอย่างไรอ่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจเขามีแต่คุณ วนกลับมา เขาไปไหนไม่ได้ ไปไหนไม่รอด เขาจะกลับมาหาคุณ เขารักคุณ สับสน ตอนนี้เขาสับสนไม่รู้จะทำอย่างไร ยังหาเหมือนมีแต่คำถาม ว่าจะแก้ไขอย่างไร ควรจะทำอย่างไร อยากพูดอยากคุย อยากบอกคุณ อยากมาหาคุณทางธรรมใต้สำรับ เขาบอกว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ มีอุปสรรคปัญหาเขาทำบุญ เพื่อแก้ไขอุปสรรค ทำบุญเพื่อความรักนี้สำเร็จสมหวัง ความรู้สึกเขาที่มีกับคุณกับความรักเขาจะกลับมาหาคุณ วนกลับมา แล้วถ้าบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร เขาจะบอกคุณว่า คู่เนื้อคู่ คุณคือเนื้อคู่ของเขา คือคู่ของเขา แตกต่างก็อยู่ด้วยกันได้ เป็นคู่กัน คนที่เขารักจะแต่งงานด้วยคือคุณ ต้องเลือก เขาจะเลือกคุณ มีทางเลือกหรือมีอุปสรรคปัญหา เขาเลือกคุณ แล้วเขาอยากให้คุณเลือกเขา ทางเลือก ร่วมมือ เขาอยากให้คุณร่วมมือกับเขาอ่ะ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มือของพ่อแม่ลูก เขาอยากบอกคุณ แล้วอย่างไร ขอโทษ เขาบอกว่าขอโทษโปรดคืนดี เขาเสียใจ เขา เขาขอโทษที่เขาทำผิดไป ดูเขาอ้อนวอน ใต้สำรับตอนนี้เขาพัง หัวใจเขาเจ็บปวดพัง แล้วเรามาดูว่า คนที่เขาอยากทักหาคุณ เขาวิตกกังวล แล้วเรามาดูว่าเขา ความรู้สึกความคิดของเขา คิดอย่างไรอีก จะทำอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณ อยากบอกอะไรคุณอีก เขาอยากทักหาคุณ แล้วเขาจะทักหาคุณ เขาบอกว่าเร็วๆนี้ แล้วเขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณอีก จะทำอย่างไร ใบแรกตัวเขา เพื่อนร่วมจิตวิญญาณ รักคุณสุดหัวใจ ต้องการความรักความสามัคคีความผูกพันที่ลึกซึ้ง เขารักคุณสุดหัวใจ หัวใจเขา หวัง เขาหวังว่าคุณก็จะรักเขา เขารักคุณสุดหัวใจ เขาก็มีความหวัง กำลัง เขากำลังสมัคร กำลังหาหนทางที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสาร มาหาคุณ สมัครเครือข่าย หาข้อมูล ในตอนนี้ หรือแก้ไขปัญหา เขาอยากทักหาคุณมาก แต่เขากำลัง กำลังหาหนทาง กำลังสมัครเครือข่ายที่จะ จูนหา สัญ สัญ อะไร สัญญาณ กับคุณ แล้วอย่างไร วิ่งหายไป เขาไม่อยากวิ่งหนีอีกต่อไป หรือเขาว่าเขาวิ่งหนีปัญหา เขาอยากให้ปัญหาหนีหายไป ไม่ให้ปัญหาเนี่ยหมดไป สรุป ระยะทาง แยกทางกัน ความอุดตันพื้นที่ ความเหมือนเขาทุกข์วิตกกังวล เหมือนหาทางออกไม่ได้ตอนนี้ ดูมัน มีทางแยก ทางอุดตัน วิตกกังวล ทุกข์ เขาอยากทักหาคุณ ตัณหา ใต้สำรับ เขาหลงไหล คลั่งไคล้ หลงเสน่ห์ คิดถึงคุณ แล้วเรามาดูว่า ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร ไพ่ความรัก ความรักบอกว่า แม่หมอหาไพ่ความรักไม่เห็น ความรักจะบอกคุณว่า เจอแล้ว ความรักบอกคุณว่า ความรักของคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร จะบอกคุณว่า ความรู้สึกผิด อย่าปล่อยให้ความผิดมาขัดขวางความสุขของคุณ อย่าให้ความผิดความวิตกกังวลปัญหาต่างๆมาขัดขวางความสุขของคุณ ต้องเอาปัญหาอุปสรรคออกไป ใช้เวลาคิดถึงสถานการณ์ของคุณเพื่อให้เกิดความชัดเจน นะแล้วคุณจะพบแสงสว่างใช้เวลาคิดพินิจพิจารณาตรึกตรองใคร่ครวญหาทางออกด้วยตัวคุณเองคุณจะมีทางออกได้ถ้ามีอุปสรรคปัญหาเหมือนความผิดความปัญหา ที่ต้องแก้ไข นะแล้วคุณจะพบแสงสว่าง เมื่อคุณใช้เวลาคิดพิจารณาแล้วอีกใบ บอกว่า เป็นตัวเลขสำคัญเวลา คู่ เป็นสัญลักษณ์ของความกลมกลืนความสมดุลของจิตวิญญาณ คุณเป็นคู่กันอันนี้พูดถึงคู่ เปลวไฟคู่คุณอย่างไรไม่ว่าแตกต่างไม่ว่าไกลห่างไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณคือคู่ของกันและกันเป็นคู่กัน เพียงแต่ต้องนิ่งคิดแล้วคุณจะพบแสงสว่าง แล้วอย่าปล่อยให้ความผิดความวิตกกังวลปัญหามาขัดขวางความสุขความสำเร็จสมหวังของคุณ ไพ่สามใบย้ำๆขายเหมือนเดิมแล้วไพ่นางฟ้า นางฟ้า จะบอกว่าอย่างไร ใบเดียว ยังคงเป็นบวกสถานการณ์เป็นบวกไปในทางที่ดี ความสุขความสมหวังประสบผลสำเร็จทุกอย่างเป็นบวก